บ้าน
บานอยู่บ่
หวัดสองสามรอบ
นี่จะว่าให้คนมันสิคักแน่ เขาบอกว่ามีเพิ่นกันยัง ใช่กันนะ ว่ามันสิออก
เต็มเลยมัน
ได้
ชีวิตสู้งาน
ได้อยู่ดอกร้อยโลคันเก็บเก็บทุกข้อง
แม่นไม่กะเป็นแม่
อืมนะ ข้องเดียวก็ได้เป็นกระตาแล้วทายเอาเลย
จะถ่ายรูปชีวิตสู้งานโดดเดี่ยว
อันนี้ก็เฮ็ดไม้ชุดหนึ่ง
แม่น
แต่มันกูเบิ่ง
เปิดขึ้นดีๆให้ถ่ายรูปให้นาดาวบ้างแล้ว
ที่หยังข้องหน่อยมันคือเสียน อุ้ยเห็นข้องนี่ก็ได้ตาเอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าหักดอกมันคือกันแต่ว่าหัก ไม่ป่ามันไปข้อง
แปดลังจ้า เอาเปิดขึ้นเอาพยางดินข้ามเห็นไว้แล้ว เปิดขึ้นงามๆ
ตายักษ์
สู้ชีวิตจ้า มา
เห็นข้องหน่อย เบิ่งเฮ็ดเพิ่นเนี่ย
โคนโอ้
ขนาดว่ามันเห็นจะท่วงเหมือนกัน
เก็บวันแรก ของยาย
ของยายก็ได้
ดอกสวยๆจ้า
มาบ่ออกเปิดเบิ่งในห้องของ
ขาวจันพาน
ของของย่ม ของยายเงียง หนาอยู่
บ่บ่บ่หนัก
มันยุบเบิดแล้วดอกหน่อยมัน
อืม
เก็บใส่สามท้อง
มันกำลังแตกเขาจ้ะ
มาเบิ่งเห็ดเขามันสิฆ่าท้องอยู่
ตอนนี้เก็บใส่ถังนะจ๊ะไปปาดที่ร่มที่สิปาดนี่บ่
ปลาโดดเด้
ปาดนี่โหลด
บอมสิแห้งไหม สิแห้ง
ชุดนี้ก็ออกแล้ว แต่ว่าหักบ่หนาคืออันนั้น เจ้าเก็บแล้วบ่ เอ๊ะพอเก็บเห็ดสามท้องที่เพิ่นบ่เห็นบ่มีเห็ดสิไปเก็บอีหยัง
ชีวิตสู้ชีวิต
มาเบิ่งของเขาเนี่ย
บานวัด
นี่ยังบัตร ให้ว่าเฮ็ดบัตร
ดอกน้อยเนาะ
บานน้อยๆอืม
สวัสดีแม่ สวัสดีค่ะ เร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่มันจะมีเดียวนี่
เก็บของคุณแม่
นี่เพิ่นเอาลงเสร็จลงปล่อย
อืม เอาลงโลด
ไปลง YouTube
เอ้ยหัวเห็ดแล้วมือแรงนี่มึงเนี่ย
ข้อยก็สิฮดคือกัน
จ้า กำลังจะออกค่ะวันแรก คุณยอน
ได้แล้วบ่ ข้อยก็หุ้นไว้คือกัน
ใช่หรอของเจ้า
อันนั้นเด้
บรรยากาศนะคะ
มันบ่มีเด้เห็ด
บรรยากาศ ฝนจะตก
แต่หลายก็หมู่บ้าน
มันแห้ง
จ้า
นี่เลย
หมดแล้ว
เออหมดเลย
ข้อยก็สิเปิดไว้คือกันข้อยอันนั้นไว้
แม่นเสื้อสุดนี่บ่ไปบ้าน